สวัสดีค่ะ ยายจะพาออกเดินนะคะ คงเดินไม่เยอะหรอกค่ะ นี่เอาเสื้อตัวบางๆออกนะคะเอาเสื้อตัวบางๆออก เสื้อตัวไม่หนา นี่ยายให้ดูนะ ต้นไม้ที่ตอนนั้นที่มันใบมันร่วงไปแล้ว เห็นไหมคะ ตอนนี้เขียวหมดแล้ว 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 เดี๋ยว ยายจะโอ้โหหนาว หนาวจริงๆ เดี๋ยว ยายออกไปทางนี้นะคะ หนาว นี่ต้นไม้ใบสีม่วง สีนี้เดี๋ยวยายไปถ่ายให้ดู มันเป็นอย่างนี้เองนะคะ มันไม่ใช่ใบ มันต้นมันเป็นสีอย่างนี้เอง โอ้ยายใส่เสื้อนี้มาหนาว ยายบอกตรงๆยายหนาว นี่ค่ะ มันเป็นสี อันนี้ใบเนี่ยค่ะ มันเป็นอย่างนี้เองค่ะ สีอย่างนี้เอง เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าสีอะไรอย่างเงี้ยสีน้ำตาลเหรอสีน้ำตาล ใบมันจะสีน้ำตาลนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ออกดอกก็สวยนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ นี่ดอกเขากำลังจะออกแล้วนี่สวย นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยนะคะ เดี๋ยวยายจะมาถ่ายเอาแบบว่ายายจะเอาไปลงไอ้นั่น ยายจะเอาไปลงไอ้ ไปลง TikTok ลง TikTok นี่ สวยไหมคะ มันเป็น อันนี้บ้านหน้าบ้านยายนะคะ แล้วอันนี้ที่เขาเอาดอกไปกินเขาว่าเป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เห็น พวกคนไทยด้วยกันนี่แหละเอาไปกินนี่ไวหน่อยนะคะยายแวบแวบคือแบบไม่อยากให้ถ่ายเลย นี่ต้นโอ้ยต้นนั้นยังอยู่ เดี๋ยวยายจะกลับมาแล้วยายจะไปเข้าทางนู้น ยังอยู่หรือว่ายายจะไปเลย กว่าจะถึง5 นาทีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายไปทางนี้ดีกว่า เผื่อจะได้ดอกไม้ด้วย ยายไปทางนี้แหละ ยายใส่เสื้อโอ้ยชั้นเดียวมา เดี๋ยวยายจะต้องดูก่อนว่า ไม่ได้ข้ามไม่ใช่ทางถนนเดี๋ยวโดนอีก แต่ยายจะไปทางถนนนะคะ ทางม้าลาย นู่นดอกไม้สวยๆค่ะ เดี๋ยวได้5 นาที7 นาทีแล้วยายก็จะนั่น ยายดูทางนะคะ เขาจะมีงานอะไรอีกเขาจะมีงานอะไรอีกอ๋องานแข่งรถเหรอ งานแข่งรถเหรอ <chuckles> งานแข่งรถ ถ้าสมมุติเขาขับมาเขา เห็นเรานี่เขาต้องให้เราข้ามก่อนนะคะเห็นไหมคะสวยๆมีแต่สวยๆ นี่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวยายจะต้องไปทางนู้นแต่ยายไม่ไปค่ะยายจะเลาะไปทางนี้นะคะ นี่บ้านยายเห็นปะ เขียวหมดใบไม้เนี่ยเขียวหมด ดูนกเห็นไหมคะเห็นนกไหมคะ นี่ นี่เห็นนกไหมคะ เนี่ยยายแปลกใจว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้ ใครรู้มั้งคะ เนี่ยต้นไอ้นี่แทบทุกต้นเขาจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่เขาไม่ได้เขียนบอกว่าเป็นชื่ออะไร เนี่ยมันเป็นอย่างนี้หมดเนี่ย ดู เนี่ย มันเป็นแบบนี้ขึ้นมา ยายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ มันเป็นทุกต้นนะคะไม่ใช่เป็นต้นเดียว เป็นทุกต้นค่ะ เป็นทุกต้น นี่ตรงนู้นก็มีเห็นไหมคะ มันเป็นทุกต้นค่ะเป็นทุกต้น ยายก็แปลกใจเหมือนกันเห็นป่ะเขาปลูกเรียงแถวอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นทุกต้นค่ะ เป็นทุกต้น เห็นสวยไหมคะ นี่เดี๋ยวยายจะถ่ายตรงนี้ นี่อยู่แถวหน้าบ้านยายเอง ดอกไม้ นี่ค่ะ สวยค่ะ ดอกลิลลี่ อันนี้ยังไม่ออกดอกค่ะ อันนี้ยังไม่ออกดอกเดี๋ยวอันนั้นทำไม สวยบาดตาจริงๆเลยโอ้ดอกลิลลี่เขาไปหันหน้าไปงู้นเขาไปเอาแดด นี่ เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวยายนี่ ตรงนี้อีก ไปเถอะเอาได้คลิปหนึ่งก็พอ เดี๋ยวเอาไป10 นาที อยู่ว่างๆเข้ามาถ่าย ดอกลิลลี่สวยๆ อือหือ นกเห็นนกไหมคะ ดอกลิลลี่สวยๆค่ะ โอ้โห อันนี้ดอกสีเหลือง นี่ โอ้ย ดอกน่ารักเห็นไหมคะ เดี๋ยวยายจะต้องเอาเก็บเอารูปเอาไว้ เพราะมันดอกน่ารักอะ เห็นไหมคะ มันเป็นฝอยๆตรงปลายมัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้ยยะ ไอ้ยะ มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายมาให้ดูใหม่ ยายอยากจะได้เก็บนั่นน่ะ เพราะยายไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องออกมา นี่นะคะ สวยๆ ดอกสวยๆ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ